จ้าสวัสดีจ้านักศึกษาที่รักทุกคนสำหรับวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วเนาะกับการพบกลุ่มครั้งที่ สิบเก้า ก่อนสอบอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งวันนี้เราอ่ามาพบกันแล้วทั้งหมดสามคนมีออยมีหงแล้วก็ มีการ์ตูนเนาะอ่าการ์ตูนมาเรียนสม่ำเสมอทุกวันเลยครั้งนี้เราจะเรียนในรายวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยเรื่องพระมหากษัตริย์ไทยทั้งหมดสิบพระองค์เรามาเรียนรู้ร่วมกันสิว่าอ่าพระมหากษัตริย์ไทยของเราทั้งหมดสิบพระองค์เนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรในราชวงศ์จักรีของเรามีระยะเวลามีการก่อตั้งมีการกำเนิดมาเนิ่นนานขนาดไหนครูก็อยากให้นักศึกษาเรียนแล้วก็อยากจะให้ได้ซึมซับของเรื่อง อ่าพระมหากษัตริย์ไทยเพราะว่าเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ทั้งหมด มีมานานแล้วหลายปีละทั้งหมดปัจจุบันนี้ก็มีสิบ อ่า พระมหากษัตริย์แล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวครูจะแชร์หน้าจอ เพื่อเรียนรู้เรื่องร่วมกันใน YouTube ในเรื่องพระมหากษัตริย์ไทยทั้งหมดสิบพระองค์ก็จะมีอยู่ประมาณเจ็ด เจ็ดนาที ในการ เรียนรู้ ตอนนี้สามารถเปิดไมค์พูดคุยได้นะถ้าสมมติใครสนใครอยากสอบถามอะไรหรือว่ายังไง ได้นะ เปิดไมค์คุยกันได้นะ
บ่ว่างครับ เฮ็ดงานครับ
แป๊บแป๊บ สัญญาณชัดอยู่แสดงว่ามีคนคุยตอบโต้นี่ชัด อ่ะ คลิปวิดีโอนี้มีความยาวทั้งหมดสี่นาทีจ้ะ สี่นาทียี่สิบสี่วินาที
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราขอเสนอ พระนามของพระมหากษัตริย์ไทย รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สิบแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ก่อนที่จะไปรับชมกัน ก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ รัชกาลที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ใช้อักษรย่อว่า จปร ย่อมาจากมหาจักรีบรมนาถปรมราชาธิราช ทรงครองราชย์ ยี่สิบเจ็ด ปี
ใครเปิดกล้องได้เปิดกล้องนะ อยากเห็นหน้าชัดๆ
รัชกาลที่สอง
คิดถึง
พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงใช้อักษรย่อว่า อปร ย่อมาจากมหาอิศรสุนทรปรมราชาธิราช ทรงครองราชย์ สิบห้า ปี รัชกาลที่สาม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ใช้อักษรย่อว่า จปร ย่อมาจาก มหาเจษฎาบดินทร์ปรมราชาธิราช ทรงครองราชย์ ยี่สิบเจ็ด ปี รัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ใช้อักษรย่อว่า มปร ย่อมาจากมหามงกุฎปรมราชาธิราช ครองราชย์ สิบเจ็ดป
ใครเห็นลิงก์แล้วเข้ากลุ่มีได้เลยนะ
รัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ใช้อักษรย่อว่า จปร ย่อมาจากมหาจุฬาลงกรณ์ปรมราชาธิราช ครองราชย์ สี่สิบสอง ปี รัชกาลที่หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ใช้อักษรย่อว่า วปร ย่อมาจากมหาวชิราวุธปรมราชาธิราช ครองราชย์ สิบห้า ปี รัชกาลที่เจ็ด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ใช้อักษรย่อว่า ปปร ย่อมาจาก มหาประชาธิปกปรมราชาธิราช ครองราชย์ เก้า ปี รัชกาลที่แปด พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล ใช้อักษรย่อว่า อปร ย่อมาจากมหาอานันทมหิดลปรมราชาธิราช ครองราชย์ สิบสอง ปี รัชกาลที่เก้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ใช้อักษรย่อว่า พปร ย่อมาจากมหาภูมิพลอดุลยเดชปรมราชาธิราช ครองราชย์ เจ็ดสิบ ปี รัชกาลที่สิบ
อ่าสุดท้ายแล้วรัชกาลที่สิบ
รัชกาลปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูร กิติสิริวิบูลย์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ใช้อักษรย่อว่า ว ป ร ย่อมาจาก มหาวชิราลงกรณปรมราชาธิราช ครองราชย์ปัจจุบัน หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดประการใด ก็ขอกราบขออภัย ณ ที่นี้ด้วยนะครับ
โอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็ครบแล้วเนาะอ่ามาทั้งหมดกี่ท่านแล้วมีมาทั้งหมดตอนนี้หนึ่งสองสามสี่มีทั้งหมดหกคนแล้วอ่าก็หวังว่าคลิปวิดีโอสั้นๆสี่นาทีกว่าเราก็น่าจะพอทราบกันแล้วเนาะว่า อ่าประเทศไทยเรามีพระมหากษัตริย์ทั้งหมดสิบพระองค์และพระองค์ที่ อ่ามีการครองราชย์ยาวนานที่สุดก็คือรัชกาลที่เก้าของเรานั่นเองและ รัชสมัยปัจจุบันก็คือรัชสมัยรัชกาลที่สิบค่ะหลังจากอ่าต่อไปนี้เดี๋ยวเราจะมาว่าด้วยเรื่องอ่าการทำ การทำงานกลุ่มซึ่งวันนี้ครูก็มีแบบทดสอบที่จะอ่าให้นักศึกษาได้ทำซึ่งในหนังสือก็ก็ก็มีอยู่ตามที่เราได้อ่า เรียนรู้กันในเรื่องรัชกาลทั้งหมดสิบรัชกาลถ้าสมมุติว่าใครพร้อมหรือว่าใครทำแล้วก็ส่งมาในไลน์กลุ่มให้ครูได้เลย อ่าหนังสือเรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทยของเราครูก็ให้ไปแล้วตั้งแต่ต้นเทอม สำหรับคลิปวิดีโอสั้นอ่าสำสำหรับการสอนในวันนี้ ก็ขอให้นักศึกษาได้ไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติม วันนี้ครู ทำหน้าที่ในการเป็นผู้เสนอเป็นผู้อ่าให้ความรู้ถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมหรือลึกขึ้นไปก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมและค้นคว้าได้จากในหนังสือ หรือในคลิปวิดีโอ YouTube ต่างๆได้ โอเคสำหรับวันนี้ครูขอ จบการนำเสนอการสอน อ่าเพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็หวังว่าจะได้รับงานจากนักศึกษาในการ ส่งอีกครั้งโอเคสวัสดีจ้ะ